สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV กันทุกคนครับ หลังจากที่มีกระแสมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับความคงทนทนทานของ Samsung Galaxy S6 ใช่ไหมฮะ ล่าสุดนี้มีการ confirm มาแล้วนะครับว่า Samsung Galaxy S6 เนี่ยฮะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ทนทานที่สุดณตอนนี้เลยครับ เรียกได้ว่าเห็นกันมามากนะสำหรับการทดสอบความแข็งแกร่งของสมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ของทาง Samsung โดยวันนี้มีวิดีโอการทดสอบมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งคราวนี้เป็นการทดสอบแบบมีมาตรฐานเสียด้วยนะฮะ เพราะว่าทาง Square Trader เนี่ยเป็นผู้ให้บริการรับประกันมือถือเพิ่มเติมในต่างประเทศนั่นเอง โดยคราวนี้เป็นการทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง Samsung Galaxy S6 S6 Edge S5 iPhone 6 แล้วก็ 6 Plus ครับ ซึ่งมีการทดสอบทั้งการทิ้งจากความสูง 6 ฟุต ซึ่ง Samsung ทั้ง 3 รุ่นรอดออกมาได้สบายๆครับ มีแค่ S5 ที่ฝาหลังหลุดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้าน iPhone 6 Plus กลับไม่รอดนะครับ จอหลุดกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาก็เป็นการทดสอบการกดครับ ปรากฏว่า Samsung Galaxy S6 สามารถทนได้มากที่สุดครับ โดยที่แรงกด 110 ปอนด์ Galaxy S6 สามารถผ่านได้สบายๆ ไม่มีความเสียหายครับ แต่ S6 Edge ไม่รอดจอตรงด้านข้างแตกไปตามระเบียบ ส่วนทางด้าน iPhone 6 ก็ได้รับความเสียหายตรงบริเวณปุ่มปลดล็อกเครื่องนั่นเอง แน่นอนว่า iPhone 6 Plus นี่งอไปเลยครับ ไม่คืนรูปกลับมาตรงตามเดิมนะฮะ นี่ฮะก็เป็นผลการทดสอบล่าสุดครับ ว่า confirm ได้เลยว่า Samsung Galaxy S6 ครับ เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ทนทานที่สุดในตอนนี้เลยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับพิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ